ครับ วันนี้เป็นวันที่พี่หมอหกขวบ เดือนกันยายน หลังจากที่พี่หมอ วันเกิดหมอเละพี่ หมอแล้ว มันก็ยังมี วันอื่นใช่ไหมครับ ไม่ไม่ใช่วันเกิดพี่หมอ มี ต่อจากวันเกิดพี่หมอใช่ใช่ วันเกิดพี่หมอ คุณแม่ของพี่หมอ ก็จะพาพี่หมอไปเที่ยว พาไปเที่ยวด้วย พี่หมออยากไปมาก
ดีนะ เพราะว่า
ไปไกลมาก
อยู่ในโรงแรม ทำไปไม่ดีนะเขารู้กันหมดเลยนะว่าอยู่ไหนเนี่ย
ไปไกลมาก ไปบุรีมันตลานะครับ ไกลมากเลยครับ น้องๆครับอยากไปบุรีมันตลาเหรอครับ
จะกินอะไรตอนเช้า
อยู่เขาโอนะครับเพชรบูรณ์
แวะซื้อแมคโดนัลด์ด้วย
บุรี มันตลาไงก็คือบุรีมันตลามันเป็นชื่อโรงเรียน
เราไม่มีแผน
บุรีมันตลามันแปลว่าเมืองแห่งเมือง บุรีมันตลานะครับ จะเป็นเมืองแบบที่ เมือง
เสียงอะไร พ่ออะไรใส่ไปท้ายรถบ้างมีแค่นั้นใช่ไหม
มีรองเท้าแล้วก็มีกระเป๋าสองใบ
บุรีมันตลามันเป็นเมือง มันจะมีคลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สอง ก็คือ น้องๆ ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้บุรีมันตลา
จำได้เลยคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปบุรีมันตลา
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
บุรีมันตลาเนี่ยมันจะเป็น
ดูน้ำก็ดูไม่เป็นนะอันเนี้ยจำไม่ได้อยู่ตรงไหน
โรงแรมแบบไทยๆนะครับ
แต่รู้แต่ว่าแบบเออไปเข้าศูนย์มาเขาจะจอดให้ที่ศูนย์
จะเป็นเป็นโรงแรมไทยๆอ่ะ
ไม่สอนนะ
เป็นหลังๆด้วย เป็นบ้านไทย แล้วก็ มันเหมือนอยู่ในบ้านไทยเลยครับ
เสื้อนี้ถูกไม่สบาย
มีของทุกอย่างเป็นของไทยหมดเลย มีอ่างเลยครับ อ่างเป็นอ่างไม้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอนถึงโรงแรมว่าตอนนี้ยังไม่รู้ ตอนนี้ยังขับ ขับ ขับมา ขับมาแค่สองนาทีเองก็ตอนเนี้ย ขับมาสองนาทีแล้ว
เหลือแค่หก
ขับมาสองนาทีแล้ว อย่าอีกหกชั่วโมงเนี่ย ไกลไกลมากหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแหละ ไกลมากน้องๆเจ็ดชั่วโมง
กินตรง นั้นก็คงไม่ทันจะไปเติมน้ำมันที่นั่นด้วย
ไกล
เติมน้ำมันซื้อน้ำ
เป็น เป็น
ไก่ย่างวิเชียรบุรีตรงนี้ได้ไหม
เป็นไก่ ครั้งครั้ง ไก่ย่างวิเชียรบุรี จะซื้อร้านไก่ย่างวิเชียรบุรี
ร้านเดิมที่อร่อยอร่อยอยู่ไหนวะ ไม่เจอไม่กิน
พี่หมอยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปถึงจังหวัดอะไรบ้าง พี่หมอยังถึงอยู่อยู่ที่นนทบุรีค่ะบ้านพี่หมออยู่บางใหญ่
สตีหมอค่ะอยู่ใน
พี่หมอก็ตอนนี้พี่หมออยู่ที่บางใหญ่ด้วย
ที่หนาวมากสงสัยพรุ่งนี้นะ
เห็นไหม
เดี๋ยวจะพาพี่หมอมา
ถ้าก็คือ ถ้าถ้าเปลี่ยนจังหวัดเป็นกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวพี่หมอลองดูนะ คืออะไรอ่ะ I love you อ่ะ
ป้าพรุ่งนี้แม่ต้องส่ง เอ ที เค นะ มาช่วยเตือนแม่หน่อย
ว่าไม่ไปตั้งสองวันไม่เหรอ
อะไรไม่ไป
ก็เขาจะเอาไง
อะไรอ่ะ
อ๋อแม่ไปตรวจไอ้นี่
อ๋อวันจันทร์อังคารแม่เขาหยุดต้องส่งไปเหรอ
ส่ง ส่งรายงาน
สต็อป
อย่าเพิ่งสต็อปรอก่อนแป๊บนึง น้องๆครับก็คือ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ
วานมีนา
ผ่านจังหวัดอะไรไปบ้าง ไม่รู้ว่าจะผ่านกรุงเทพ
เดี๋ยวถึงจังหวัด
หรือเปล่า
อื่นแล้วค่อยต่อ
โอเคแต่ตอนนี้ถึงนนทบุรีอยู่ครับ ซอยหมู่บ้าน ใกล้ๆปากซอยหน้าหมู่บ้านของพี่มอนะครับ ตอนนี้ นี้ขอ ขอขอไปขอไปขอไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทำอะไรวะ
เดี๋ยวมีคลิปสองอีก มันมีหลายคลิปนะ เดี๋ยวค่อยมาดูคลิปสองเพราะว่า เพราะว่าไปโรงแรม บุรีมันลาเสร็จแต่จะต้องเปลี่ยนโรงแรมไป
ออกแต่เช้าก็มีปัญหาหรอก
ไป อิมพีเรียลภูแก้วด้วย เดี๋ยววันนี้ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สวัสดีมาตั้งนานแล้วยังไม่ปิดอีก
เดี๋ยวอีก อีกพอถึงจังหวัดนึงเดี๋ยวพี่หมอค่อยบอกระยะทางว่ามันไกลเท่าไหร่เพราะพี่หมอยังไม่รู้เลย เพราะมันไกลมากพี่พี่หมอไปครั้งที่สองแล้วนะ ครั้งครั้งนี้พี่หมอไม่รู้อะ
เยินเยอะมากเยินเยอะมาก
ไปเลยลาก่อนนะครับ
ไอ้รถมันแปลกๆว่ะมันเหมือนแบบไอ้